วิถีชีวิตแม่ค้าโรงงานจ้า วันนี้เราก็มีเมนูเด็ดมาแนะนำนะคะ เป็นข้าวราดแกง ก๋วยจั๊บน้ำข้น แล้วก็จะมีอาหารประเภทขนมหวาน แต่วันนี้เราจะขายแค่กล้วยทอดมันทอดนะคะ บางวันเราก็จะมีเมนูเสริมเข้ามาเป็นพวกส้มตำ ไก่ย่าง ไก่ทอด ทางร้านเรานะคะจะเป็นร้านอาหารพิเศษ สามารถขายได้ทั้งอาหารตามสั่ง อาหารพิเศษ ข้าวราดแกง ขนมหวานค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ บรรยากาศทางร้านเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นช่วงเบรกแรกนะคะ เบรก 10 โมงครึ่ง พนักงานยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ขายกันแค่ 3 คนนะคะ เบรกแรกคนไม่เยอะ เบรกแรกเบรก 2 ก็คนไม่เยอะนะคะ คนจะเยอะอยู่ช่วงเบรก 3 ก็คือ 11 โมงครึ่งค่ะ แล้วก็จะมีเบรกสุดท้ายเป็นเบรกออฟฟิศนะคะ เบรกเที่ยงตรง อันนี้คนจะเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็จะทำแบบนี้กันทุกๆวันนะคะ ตอนเช้าเราก็ตื่นประมาณตี 3:50 ค่ะ มาถึงโรงงานก็ตี 4 ครึ่ง เราขายอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคบางปะอินนะคะ บริษัทเวนมาร์คค่ะ เสร็จแล้วเราก็หลังจากขายเบรกเสร็จนะคะ เราก็มานั่งทานอาหาร ทานขนมหวานของว่างกันค่ะ หลังจากที่เราทานเสร็จแล้ว เราก็จะเก็บกวาดพื้นถูพื้นกันนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ เพื่อความสะอาดของทางร้านเราจ้า อันนี้ก็เป็นเวลาที่เรานั่งกินกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายประมาณสัก 17 นาฬิกานะคะ ก็คือ 5 โมงเย็น แล้วก็เก็บกวาดถูพื้น เพื่อที่จะเตรียมกลับบ้านกันค่ะ หลังเลิกงานสู้ๆนะคะ ฝากติดตามด้วยจ้า